สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับวันนี้เรามาเออเอออะไรนะ มาถ่ายคลิปแนะนำหมาหมาทุกตัวนะครับ อันนี้ชื่อว่าต้มนะครับ อันนี้คือหมา ผู้พิทักษ์นะครับ ชอบ เห่ามะบ้านนู้นมากอืม อืมหมาหมอหมอหมอ มันนอนหลับแล้ว เปิดตาอยู่หรือเปล่า ไม่รู้ งั้นไปดูหมาที่สองกันเร็ว ตัวนี้ชื่อว่าตุ้นนะครับ
ไข่ตุ๋นตุ๋น
อ่ะเมื่อตะกี้ลืมบอกเลยไอตัวเมื่อตะกี้ชื่อว่าไข่ต้มเรียกสั้นๆว่าต้ม ส่วนตัวนี้ชื่อว่าไข่ตุ๋นเรียกสั้นๆว่าตุ๋นตุ๋น ตุ๋นตัวนี้ชอบขี้อ้อนเนี่ย เนี่ยนี่ชอบขี้อ้อน เนี่ยเนี่ย เนี่ยชอบขี้อ้อน อันนี้ไปดูหมาต่อไป ตัวนี้ชื่อว่า พี่แก้ว ชื่อว่าแก้วนี่แหละ แต่เรียกว่าพี่แก้ว ตัวนี้หมาสายพันธุ์บางแก้ว อ้วนชะมัดเลยเนาะฮะ อ้วนชะมัดเลย เนี่ย หืม อืม โอเค แล้วก็หมาอีกตัวหนึ่งชื่อว่าพี่ขาว อยากรู้ไหมว่ามันไปไหน มัน เสียแล้วครับ มันไม่อยู่กับเราต่อไปแล้ว หลับสบายนะพี่ขาว โอเค บ๊ายบาย ทุกคน บ๊ายบาย แค่นี้แหละ บ๊ายบาย